มาสู้เกลือมาสู้เกลือ
อ่านี่ก็ ซุปมะเขือครับเนียนเนียนเนียนมะเขือ
สู้เกลือ เดี๋ยวเกลือ
เนียนมะเขือบ้านเฮาเนี่ย
เออ
รสชาติ
หอมแสบเลยนี่
เขาบอกว่าคือกัน
ที่เบิ้งเนี่ยรสชาติคือว่าคือคือบ้านเฮาอ่ะเอาละ
เนียนเนียนมะเขือกับซูชิได้ไหมน้อง
เออเนี่ยเข้ากันนี่มันเป็นข้าวเหนียวมันเออข้าวญี่ปุ่นนี่
อ่า
อ่า
พอพอ
ไปยอก
ยัง
สิบเอ็ดชั้นเหรอ
ชั้นสิบไปแล้วว่าอันบนมันจะเป็นอันนั้น
ไปไหมพี่ไปไปไปสกายบาร์
เป็นในดาดฟ้า
สกายบาร์
ขึ้นไปไหม
เดินขึ้นได้
จะอยู่ที่พีระมิดนะครับ วันนี้มาทำอะไรกันครับ
มา
ต้องวิดีโอเหรอ
ผมมาหาอะไรกินครับผม
เออมาอะไรกินแล้ว ขึ้นลิฟต์อยู่ งงกับลิฟต์อยู่
สำหรับใครที่อยากได้ของฝากนะครับ
มา
ทักมาหาลองโจ
อันนี้
ไม่มีใครได้ทุกคน
จับจับฉลาก
ให้ทายให้ทายว่าลองโจอายุเท่าไหร่
เฮ้ยจับฉลากครับจับฉลาก
แล้วเรามารับของฝากกับ
กับจาบุม
จะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวผม
โอเค ไป ให้แน่นอนเลย ฝั่งนี้เลี้ยวขวา
อ๋อ
บรรยากาศ
ฝากพาดูบรรยากาศก่อนครับ
ไปดูบรรยากาศกันนะครับ การนอกเมืองนะครับผม
ไม่ฝุ่นเหรอ
ฝุ่นอะไรพี่ฝนมันจะมา นี่ครับความแตกต่างกันได้ชัดเจนเลยนะ วันนี้
อันนี้เป็นโซนเหมือนผู้อพยพ
อืม อืมใช่เดี๋ยวมา
ผู้อพยพ
กั้นเขตไว้นี่มันโซนในเมือง
อืมแล้วก็เริ่มเจริญเติบโตแล้ว
เห็นความเปลี่ยนแปลงฝนน่าจะตกแล้วเนี่ยเริ่ม มาแล้วเนี่ย
นู่นนู่นนู่น โรงโม่หินที่โรงงานคนไทยอยู่
อ่าใช่ครับสูงสูงครับบนเขานะครับอยู่หลังเขานู่นนะครับ
เนี่ยนะ โรงงานคนไทย
ดูฝั่งนี้บ้างดูฝั่งนี้บ้าง นี่ฝั่งนี้บ้างครับฝั่งนี้บ้าง
แต่สนามกีฬาอยู่ไหน
ตามไปได้อยู่ฝั่งนู้นฝั่งซ้ายมือ
นี่นั่นเลย
โอ้ แม่น้ำไนล์
แม่น้ำนาย
สวยงามนะครับ นะครับบรรยากาศในตัวเมืองเซาท์ซูดาน
นั่นเหมือนหน่วยทหารปะอะไรวะ
ค่ายเหรอ มันข้าวอะไรนั่น
นี่ไงที่ผม ไอ้ร้านที่ผมไปนั่งมันอยู่ตรงสามสามแยกพอดี
โอเคครับ ไปเข้าด้านใน เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับ มาครับเข้ามาในนี
ตอนนี้ครั่บโซนของหวานนะครับวันนี้จะทำภารกิจกินของหวานยี่สิบชิ้น ดูว่าจะทำได้
ไอ้กินอะไรชิ้นแต่นี้แต่นี้กินได้กี่ชิ้นเนี่ยนั่นแหละ
ยี่สิบชิ้น กลับไปตรวจเบาหวาน
เออ ใช่ใช่ใช่
นี่ฮะเค้ก
น่าทานมากเลยครับผม เค้ก อืม
ของคาวไม่กินนะครับกินของหวาน
เน้นของหวานอย่างเดียว มากันเต็มเลยครับ เดี๋ยวนี้โอ้โหเจอดาราดังอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับไอ้แฟนครับแฟน
ซุปตาจากลุมเบก
ใช่สวัสดีครับพี่
ตุ๊กตาลูกเบกครับผม
ตาลุมเบกครับ
ก็
ทักทายพี่น้อง
ใช่พี่น้อง
พา วันนี้นะครับเนื่องจากพี่หลุยของเรานะครับพามาทานอาหารที่เมืองจูบ้าผมก็อยู่ลูเบกนะครับเป็นคนป่าที่เข้ากรุง
เมืองยูบาแล้ว อ่า
น้องเขาก็เลยพามาเนี่ย
อ่า
ดูบรรยากาศครับบรรยากาศ
บรรยากาศนะครับรอบๆของเฟนะครับราคาเท่าไหร่ครับ
อาหารแบบบุฟเฟ่ต์ครับ สุดยอดมากผมก็ไม่ได้กินแบบนี้มานานแล้วนะส่วนใหญ่กินแต่หมกหน่อไม้
ราคาเท่าไหร่ครับพี่ อันนี้อะไรครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ พีระมิดนะครับ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ซุป
ซุปนะครับ
ผมทำเหมือนแกงหน่อไม้ครับตอนนี้
ราคาเท่าไหร่นะ
ที่ที่เรามานี่นะครับเป็นเงินบ้านเราก็อยู่ที่พันสองครับสามสิบสี่ดอล
พันสองนะครับผมโอเคของเยอะเนาะ
ของเยอะครับ
อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน
ระวังโดนของดำนะ
อ่าดีก่อน เดี๋ยวพามาดูครับ อันนี้เป็นเมนูของเอ่อตุรกีนะครับเหมือนกับเอ่ออะไรนะ
เฮ้ย
พริกหยวก
เฮ้ยเฮ้ย
ยัดไส้
หยิบนี้พี่ นี่นี่นี่
นะเอาเลย
นี่เอา
อันนี้เป็นเอ่อ vegetable นะครับเป็นผักบาร์บีคิว
เอ๊
เดี๋ยวให้จับดูก่อน
รออันเดียวอันเดียว
นี้
เอาแล้ว
จะเตรียมได้อะไรมากินบ้างครับ
ก็
รีวิว รสชาติเป็นไงครับแตกต่างจากบ้านเราไหม ต่าง นานเลยครับ แตกต่างครับจะบูมได้อะไรบ้างจะบูมต่อข้าวอย่างเดียวเลยนะพี่
ผมข้าวครับผมกินข้าวเดียว ผมหิวครับ
นี่ครับมีไมค์คนไม้เล่นนั่นเลย
ทำไมไม่เปลี่ยนไม่ได้
ฮะ
บ้าไปแล้ว
เขาให้เลือกใบหนึ่ง
อ๋อโอเค
แล้วก็ ให้เราจำหมายเลขไว้ เฮ้ยใช่เลย
ยอดโอ้แม่ง
สุดยอด เอาจะเรียบเลือกจะเรียบเลือก อ่าโอเคดูแล้วว่าเขาจะทายถูกเปล่า เฮ้ย
เย่
ถูกว่าพี่เมื่อกี้
อ้าวหายไปแล้ว
อ๋อ Thank you เล่นมายากลให้ดูครับ มายากลไพ่เมื่อกี้ครับ อะไรนะเออ
มันเก่งเกินคนไปแล้ว
เก่งกันก็มาแล้ว
กินข้าวด้วย
จะบิ๊กได้เลยครับ รีวิวให้ฟังหน่อยวันนี้ได้อะไรบ้างมัน โอ้โห ล่อกุ้งกับแซลมอน ของแท้อร่อยแน่นอน โอเคครับผมกินข้าวกันก่อนครับ รีวิวเลย เอาพี่
แน่
อืมคนเดียวล่อไปเต็มจานเลย
ขาดไม่ได้ฮะ
หาไม่ได้ครับ
เอามาเอง
ห่อมาเองครับ ของแท้ สงสัยว่าห่ออะไรมา
ที่แบบ เข้มข้นอ่ะ
มันก็ออกมีกลิ่นมาเนาะกลิ่นเหมือนในนั่นเลยวะกลิ่นสาบวะ พี่ลองชิมดูดิ ปลาเนี่ยครับแซลมอนลงมาแซลมอน เอาไหม
เรื่องจำหน่ายของใช่ไหมกินเรื่องจำหน่ายของ
อันไหนอร่อยเราก็ต้องแบ่งปัน
โอเคโอเค
อืม โอ้ฟินเลยอ่ะ
ฟินฟินเนี่ย
อิ่มข้าวแล้วมั้งพี่อ่ะ
ไม่กินแล้วครับผมผมไม่อยากกินแล้วข้าว ซีฟู้ดเลย จะใหม่ไว้ใจได้เลย ซีดอนไง
แซลมอนลมควันวาซาบิครับ
แน่นอนอ่ะ
อืม
นะ อร่อยไหมื
อ ม
เรากินกันไปแล้วบิ๊กจนคุณไม่อยากกินแล้วอะ
แต่บิ๊กไหม นอกครับ สนามบอล
แซลมอนลมควัน วันนี้เราจะทำภารกิจกินซูชิแซลมอนทั้งหมดสามสิบชิ้น ตอนนี้กินไปแล้วสิบชิ้น
ตอนนี้อะไร สิบแล้วครับเหลืออีกสิบนะครับ
เหลืออีกยี่สิบ
เหลืออีกยี่สิบ โห ของแท้ อันนี้มันมันอบให้เลยไหม
ใช่
อ่ามัน
กินอย่างเดียว
มาครับซูชิต่อ มีไก่กินไปแล้ว ไม่ได้แต่กระดูกข้างจาน
ก็คือกินได้กุ้งหลายเสียง
นี่เป็น มันเขียนมาเป็นอะโวคาโด เออ โอ้โหเขามีเรื่องของหวานนะ จอมตามนั่นกลับไปอ่ะ แต่ว่ามาก็ไปอร่อยนี่รสชาติดี กลับไปจอมตาแล้วนะกลับไปอ่ะ
โดยโดย
เนาะ
ได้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 
เออ มาดูจาบิ๊กครับ อืม อืม น้ำจิ้มอะไรทางร้านหรือหอมา
ยอด
น้ำจิ้มหอมาว่ายังไง
จิ้มซีฟู้ดเราครับ
รอ นี่ครับก็มีการแสดงด้วยนะครับ เป็นไงของหวานพี่ได้อะไรบ้าง
เละไปหมดแล้วครับ อร่อยทุกอย่างครับ
เอ๋
มาเพื่อสิ่งนี้นะครับร้านนี้นะครับ
ของหวานเดี๋ยว ไม่ใช่ของคาวใช่ของหวานของหวานไม่เดียว มาเยอะครับมาเยอะครับ
เสื้อราตรีนะครับ อันนี้ผีเสื้อกลางวัน
ไปเจอกันมัน
ครับ ตัวใหญ่มาก ซึ่งก็อุดมสมบูรณ์ขาวอวบนะครับ
โอ้โหโอ้โห
อาจจะเหี่ยวหน่อยตามวัย แต่ผมก็เห็นแต่อะไรดำๆนะ ดำขอบแดง
เราเนี่ย
เฮ้ยแมมอันนี้ อันนี้ข้าวหลามตัดข้าวหลามตัด
ถ้าเราตัด
แมมแมมข้าวหลามตัด
อ๋อมาก็ได้
อ่า
ไม่พูดถึงเรื่องบรรยากาศมากวันนี้เป็นไงบรรยากาศทั่วๆไปเป็น
ดำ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 ขอบแดง
บรรยากาศเป็นไง
ไงเป็นไง
บรรยากาศดีมากเลยครับ
มีดนตรีฟังเลย
ซึ่ง อ่า ห้องแอร์กาแฟพร้อมนะครับ มีดนตรีนาลีเต้นสุดยอดเลย
กาแฟ
ผมชอบตรงนี้เลย
โอเค
อันนี้เป็นอันอันนี้คือลงแบบไม่ต้องตัดเลยนะ
ลงมาตัดเลยเออดับเลย
ดีไม่ดีไลฟ์สดเลยตอนนี้
ได้ด้วยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไลฟ์สด
ความหื่นให้ร้อยเลยตอนนี้
เดี๋ยวเซนเซอร์เดี๋ยวเซนเซอร์เราพูดเยอะเลย เขาเต็มใส่กล้องเจ้าไว้นะ
พ่อใส่ได้ได้กินมัน
เออ
อันนี้เขาเขาใส่อย่างวะ อันนี้อันนี้มันคนละรสชาตินะ
เนี่ยแซ่บไปดอกเอาโลด นี่นี่วาซาบินี่ตักกระไรเลยวาซาบิ
จริงดองจริงดอง
ฮะ
จริงดอง
กินอะไร
มันแซ่บมันแซ่บคือบ้านเฮาบ่จริงดอง
แซ่บแซ่บ นี่นี่ของของเขาดังเลยของเขาดังเลยเลย
ปลอมหรือแท้วะ
ของแท้ไปกินแล้วเมื่อกี้ มา ยอก
แน่นอนว่าจานลุย
เอียงนี่
ผสมครับ ผสมมันแพง
ผสมเลย
ผสมนี่
เสียงซื้อก็เหมือนเลยผสมผสม
เราเอาไปชิมตอนนึง
เออที่ตอนนี้มาสู้เกลือมาสู้เกลือ
อันนี้ก็ ซุปมะเขือครับเนียนเนียนเนียนมะเขือ
เดี๋ยวเกลือ
เนียนมะเขือบ้านเฮาเนี่ย
เออ
รสชาติ
หอมแซ่บเลยนี่
เขาบอกว่าคือกัน
ที่เบิ้งเนี่ยรสชาติคือว่าคือคือบ้านเฮาอ่ะ
เนียนเนียนมะเขือกับซูชิได้ไหม
เออเข้ากันนี่มันเป็นข้าวเหนียวมันเออข้าวญี่ปุ่นนี่
อ่า
อ่า ไปยอก
ยังนี่
นะ
ยอกยอก
วาซาบิ
เข้มตัวนี้ โอ้ไอหมูมักไอไอนั่นน่ะ
เข้มเข้ม
เข้มบ่
เข้ม
ลองชิมเดี๋ยว
เข้มก็ยัง โคตรเข้มเลยตัวนี้
อยากเลยอยากชิ้น พริกพริก
มีอะไรบ้าง
อันแรกฮะ อะไรก็ไม่รู้ เป็นครีมคล้ายๆ butter เนยครับแล้วก็โรยด้วยคาราเมล
รสชาติเป็นไงดีไหม
ดีครับดีเลยอ่ะ ไม่เลี่ยน
ดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่าง ขอให้เป็นของหวาน
พุดดิ้งไหม น่าจะพุดดิ้งนะ
เออพุดดิ้ง
เต้าหู้เหรอ
จะให้ไกลเต้าหู้ไม่ใช่ไม่ใช่เต้า
กินแล้วอย่าโกหกครับ
อันนี้แก้เลี่ยนดี
แก้เลี่ยน
กินไปกินมาจะเลี่ยนกว่าเดิมอีก
อิ่มไปเลยกินไป
นะครับ จะได้ไหม
นี่ทีเด็ด
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ขนมปังแช่นม
ขนมปังเช่น
ภาษาอังกฤษครับ
บัน อะไรวะ จำไม่ได้เขียนว่าอะไรวะ
วันสปิน วัน
มั่วไปก่อนดิมั่วไปก่อนดิเขาไม่รู้หรอกมั่วไปก่อนดิ มึงอย่าไปอย่าไปเงียบดิมึงก่อนก่อนดิ
เออ
ไม่ได้เขาต้องไปตัดแล้วเดี๋ยวไอ้หลุยตัดเลย
บันอะไรอย่าง
เอาอย่าไปช็อตดิฝรั่งอย่าไปช็อตดิ
เราชื่อจริง
ไม่รุ่งแล้วเราอะยูทูบเบอร์ไม่ได้แล้ว
เอาทุกอย่างเลยนะ
จิ้มจิ้มมะม่วง
เอาไม่ทุกอย่างเลย
นี่แอปเปิ้ล
รีวิวครับรีวิวเนี่ยรีวิว
ดีแล้ว
แอปเปิลก็ต้องรีวิวครับ
รอบหน้าครับมะม่วงน้ำปลาหวาน
เออ
รอบนี้เอาอันนี้มาแล้วครับ หมดไปแล้วซีฟู้ดเมืองไทย
เอ้ยหมดไปแล้ว กินวุ้นบางไง
ดูสภาพเบ้าหน้าครับตอนนี้
เออหน้า
แพ้แพ้แพ้หัวกุ้ง
เอาอีกแล้วเต้นอีกแล้ว อิ่มน้ำสำราญครับ เดี๋ยวกลับกัน ยังไงจะอ่า
ต้องให้ข้างในเปิด
ครับครับ
บ้านเรา
บ้านครับ
ฝนจะตกแล้วจะลุย
เดี๋ยว โอเคครับ เปิดฝั่งไหนฝั่งโน้น
ลมมา ติดติด
ใส่กุญแจ ไป เดี๋ยวสนุก
รถทหารไทยฮะ
เดี๋ยวนะ
กุญแจอัจฉริยะ โอ้
นี่อัตโนมือ
อันนี้เปิดได้ไหม
ไม่ได้ล็อกกันไหนล็อกไหนล็อกไหน
เฮ้ยลำบากจริง
ไปพี่เขาเปิด ครับกลับก่อนครับ
ไปเรานั่ง
อ๋อ
โทรศัพท์แต่บ่นเขาว่าจะหลุยโทรค้างไง
ครับ